สวัสดีค่ะ พบกับหมอไนท์ไพ่ยิปซีนะคะ ที่นี่ช่องนี้มีที่เดียวนะคะ วันนี้ไพ่ยิปซีอยากบอกอะไรแก่ลูกดวงของหมอไนท์วันนี้นะคะไพ่มามอบพลังงานที่ดี มามอบสิ่งที่ดีให้แก่ลูกดวง วันนี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะ เป็นไพ่ที่ส่งพลังทั้งการงานโชคลาภและความรัก เรามาดูกันเลยค่ะว่า ดวงเด่นในเรื่องการงานโชคลาภและความรักมีวันไหนกันบ้างนะคะ ไปรับชมนะคะ วันนี้นะคะไพ่บอกว่าพลังงานดีมาก เป็นการเริ่มต้นปีที่มีพลังงานดีมาก เป็นการดูดวงนะคะ แบบกว้างๆนะคะ ถ้าอยากดูดวงแบบตรงๆชัดๆเน้นๆทักส่วนตัวได้เลยนะคะ อันนี้เป็นการดูดวงแบบกว้างนะคะ ตรงบ้าง กว้างบ้างนะคะ อาจจะชัดเจนในบางคน บางคนอาจจะแค่ครอบคลุมแค่หนึ่งวัน บางคนอาจหนึ่งอาทิตย์ บางคนยาวนานถึงหนึ่งเดือนนะคะ แล้วแต่ดวงของใครของมันนะคะ ดวงการงานเด่นนะคะ ดวงการงานเด่นในวันนี้นะคะ เป็นดวงของคนวันพุธนะคะ คนวันพุธจะทำอะไรลงมือทำได้เลยนะคะ ทำอย่างจริงจังมุ่งมั่นตั้งใจ อยากทำธุรกิจธุรกิจจะสำเร็จเจริญก้าวหน้า อย่าเพียงแค่คิดนะคะ ไพ่เตือนว่าอยากทำทำเลย ลงมือและตั้งใจทำ ศึกษานะคะ ศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่เราจะทำ อย่าเพียงแค่คิดค่ะ จงลงมือทำ ดวงเด่นในเรื่องต่อไปเป็นดวงเด่นของโชคลาภนะคะ คนเกิดวันพฤหัสกับวันศุกร์ค่ะ เป็นคนที่ดวงโชคเด่นมาก ไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะคะ ไม่ต้องไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ไม่ต้องไปขอโชคที่ไหนเลย เพียงแค่ทำใจให้เป็นกลาง ทำใจให้บริสุทธิ์นะคะ หายใจเข้า หายใจออก ดูลมหายใจตัวเองว่าวันนี้ฉันยังมีลมหายใจอยู่ เพื่อที่ฉันจะทำสิ่งดีๆ ต่อคนรอบข้าง ต่อพ่อแม่ ต่อคนรัก ต่อลูก ต่อเพื่อน คนที่ฉันรัก ทำโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ แล้วสิ่งดีๆ มันจะย้อนกลับมาหาเราอย่างไม่น่าเหลือเชื่อ คิดโชคได้โชค คิดเงินได้เงิน คิดงานได้งานนะคะ จะสมหวังนะคะ เพียงแค่ ทำดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนต่อการทำ สิ่งดีของเราค่ะ เป็นดวงที่ ดีมาก โชคดีมาก ทำโดยง่ายมากนะคะ ดวงต่อไป ดวงเด่นของความรักนะคะ ความรักเด่นของคนวันจันทร์และคนวันอังคารนะคะ ความรักกำลังผลิดอกออกบานนะคะ ความรักกำลังตอบแทนคุณ ความรัก กำลังส่งผลดีให้แก่คุณ คนรักกำลังทำสิ่งต่างๆให้เราแบบพอใจ เหมือนแบบว่าแต่ก่อนอะเราอยากให้เขาทำอย่างนี้อย่างนั้นเพื่อฉันบ้าง อยากทำอย่างนี้ให้ฉันบ้าง แต่เขาก็ไม่เคยทำให้ฉันได้เลย แต่พอมาเดี๋ยวนี้นะคะ มาปีนี้มาเดือนมกราคมนี้ เขาทำในสิ่งต่างๆให้เราแบบพอใจโดยที่เราไม่ต้องร้องขอนะคะ จึงเป็นดวงความรักที่เด่นนะคะ จะสมหวังนะคะ คิดอยากได้คู่จะสมหวังนะคะ ของคน วันจันทร์นะคะ กับวันอังคารนะคะ ต่อสู้อุปสรรคในเรื่องของความรักมามาก ผิดหวังเสียใจทะเลาะกันนะคะ คิดไม่ตก คิดมากนะคะ แต่วันนี้ในเรื่องของความรักเด่นและดีมาก ดวงความรักรุ่งพุ่งประสบความสำเร็จค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอไนท์ได้มาทำคลิปต่างๆ ให้มาส่งพลังงานดีๆ แก่ลูกดวงของแม่หมอนะคะ วันนี้แม่หมอขอ จบคลิปแค่เพียงเท่านี้ในวันนี้ สวัสดีค่ะ